เดี๋ยวยกขึ้นมาแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว มาสิครับมาสิ ออกไปอีกแล้วมึงจะเข้าตอนไหนวะเนี่ย อ่าก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Fishing Planet กันทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปล่า monster ที่บ่ออัคคูบาริเวอร์นะครับ เป็นบ่อของประเทศรัสเซียนะครับ เชื่อเถอะครับว่าคุณยังไม่เคยไปตกปลาจริงๆนะครับ จนกว่าคุณจะลองไปตกปลาที่ประเทศรัสเซียนะครับ เรามาเริ่มสำรวจความงดงามตามธรรมชาติในท้องถิ่นนะครับ และสัมผัสโอกาสในการตกปลาที่น่าตื่นตาตื่นใจโดยตรงนะครับ ที่ความยิ่งใหญ่ของแม่น้ำอัคคูบานะครับ ทางน้ำที่งดงามแห่งนี้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักตกปลานะครับ ที่น่าสนใจที่สุดของประเทศคือ โดยโครงสร้างที่หลากหลายนะครับ และความลึกและกระแสน้ำที่แตกต่างกันนะครับ แม่น้ำอัคคูบาจะดึงดูดนักตกปลาจากทั่วทุกมุมโลกของประเทศเลยนะครับ กระตือรือร้นในการสำรวจสายพันธุ์ปลานับไม่ถ้วนในแม่น้ำแห่งนี้นะครับ เป็นแม่น้ำอัคคูบานะครับ นี่นะครับเราจะไปตกอยู่ตรงหมายเรือนะครับ เราจะล่าอยู่ตรงนี้นะครับ ล่าปลาไพกันนะครับ ก่อนอื่นใดเราก็รับภารกิจก่อนนะทุกคนนะ นี่นะครับ เราจะใช้ปลาตรงนะครับ ปลาตรงตัวเดียวนะครับ ในการล่าภารกิจนะครับ เบ็ดก็ใช้เบอร์เจ็ดนะครับ นี่ครับ เราจะตกอยู่บนสะพานนี้เลยนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับ อย่าลืมรับภารกิจกันด้วยนะครับ นี่ครับ เราก็ลงมารับที่ Fish Master นะครับ mission ก็คือภารกิจนะครับ เราก็จะรับภารกิจที่ mission นี้นะครับ แล้วเราก็มากดรับตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็เขาให้ล่าปลาไพนะครับ ไซส์ขนาด เก้า โลขึ้นไปนะครับ ห้า ตัวครับ ตอนนี้ผมได้ สี่ ตัวแล้วนะครับ แล้วผมจะไปล่าให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวที่สี่คือตัว เก้า โลขึ้นนะครับ นี่ครับ เก้าจุดหนึ่งเก้าห้า นะครับ เดี๋ยวไปล่าอีกตัวสุดท้ายนะครับ ก็แคปไปดูก่อนนะครับ ตัวที่สี่ครับ เดี๋ยวเราไป ตามล่าตัวสุดท้ายเลยครับทุกคน เมื่อกี้เราก็ตกได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ งั้นเราก็จะตกแค่ตรงนี้แล้วครับนี่ครับ บนสะพานนี่เลยครับ นานอยู่นะครับ มันไม่ได้เข้าตลอดครับ เพราะว่ามีปลาดุกมากวนอยู่นะครับ นี่ครับ สิบหกโลครับ ได้เลยครับ ครบครับ ครบห้าตัวแล้วครับทุกคน นี่ครับ เราก็จะได้ก้างปลานะครับ ก้างตัวนี้จะเป็นเบ็ดแทนเลยนะครับ เพื่อที่เราจะไปล่า monster นะครับ monster Sturgeon นะครับ เลไวสทานนะครับ เราก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเอาเบ็ดออกนะครับ เราก็กระดูกใส่แทนนะครับ ส่วนเหยื่อที่ ปลาสเตอร์เจียนกินนะครับ ก็จะมีกุ้งตัวเดียวนะครับ ปลาตรงแล้วก็ปลางอนะครับ ปลาตัวเดียวนะครับ แล้วก็ เหยื่อล่อชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็เหยื่อล่อชิ้นใหญ่นะครับ ส่วนผมจะใช้เหยื่อล่อชิ้นใหญ่นะครับ ในการ ตามล่า monster ในครั้งนี้นะครับ ทุกคนก็ สามารถ เอาหลากหลายกันนะครับ ไม่ต้องเอาเหมือนกันก็ได้ครับ เอาปลาตัวตรงก็ได้ครับ นี่ครับ หรือว่าจะเอา กุ้งก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาปลาตัวงอก็ได้นะครับ หรือว่าทุกคนจะเอาเป็น เหยื่อเหมือนผมนี่ก็ได้นะครับ นี่ นี่ครับ เหยื่อล่อชิ้นใหญ่นะครับ ทีแรกผมว่าจะยืนตกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ ผมก็เปลี่ยนใจดีกว่าครับ เพราะว่าปลา ไซส์ใหญ่ครับ ปลาไซส์หนึ่งร้อยกิโลขึ้นนะครับ ไม่เกินร้อยสิบกิโลนะครับ เราก็เตรียมกระชังไว้ให้พร้อมนะครับ กระชังของเราก็ควรจะรับน้ำหนักปลา ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยกิโลนะครับ น้ำหนัก ไซส์ปลาหนึ่งตัวนะครับ ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลเนาะ เราก็ รับภารกิจไปด้วยนะครับ นี่ครับ เรากดรับภารกิจนะครับ นี่เนาะก็จะเป็นสเตอร์เจียนนะครับ หากมีสถานที่ใดในโลกนี้ที่สามารถ มีสัตว์ประหลาดที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ เชื่อเลยนะครับว่าแม่น้ำอัคคูบาจะต้องอยู่ในอันดับต้นๆของ ปลาสายพันธุ์ที่ใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ ในการสำรวจตัวอย่างการบันทึกนะครับ สายพันธุ์ปลาในแม่น้ำอัคคูบาแน่นอนว่า เมื่อไปถึงนักตกปลาที่กล้าหาญนะครับ จะต้องใช้ทักษะในการโชว์ ทุกอย่างที่มีนะครับ ใช้เหยื่อพิเศษทั้งหมดนะครับ เพื่อจับปลายักษ์ ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ ที่ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ อย่าลืมนะครับ เรา ออกมาเลยดีกว่าครับ นั่งเรือออกมาตก ตรงกลางแม่น้ำเลยนะครับ เพื่อเป็นการย่นเวลานะครับ ถ้าเรายืนสู้วัดอยู่ ด้านข้างมันก็จะ ช้านิดนึงนะครับ กว่าจะยื้อกันเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าปลาเขาตัวใหญ่นะครับ มีแรงเยอะด้วยนะครับ เราก็นั่งเรือออกมา เพื่อทำการ ลุยกับเขาเลยนะครับ เพื่อเป็นการย่นเวลาของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ ภารกิจเอายากอยู่นะครับทุกคน ปลาไพขนาดเก้าโลนี้ หายากอยู่นะครับ กว่าจะเข้าก็ ใช้เวลา สองวันอยู่ครับ สองวันในเกมครับ สองวันใช่ครับ ผมตกแต่ที่เดิมเลยนะครับนี่ ตกตรงนี้หมดเลยครับ ใช้เหยื่อตัวเดียวนะครับ ก็ปลาตัวตรงตัวเดียวนั่นแหละครับ มันจะเข้า เบลูก้าด้วยนะครับ เบลูก้าเป็นปลา เบลูก้านี้จะเป็นปลาที่สงวนนะครับ ปลาใกล้สูญพันธุ์แล้วครับ เขาห้ามจับนะครับ เมื่อเราจับได้แล้วเราก็ต้องปล่อยนะครับ ถ้าใคร หรือเพื่อนๆคนไหนอยากเก็บไว้นะครับ จะเสียนะครับ เสีย ในการเก็บ ปลาตัวนี้ มากกว่าที่เราได้นะครับ ไม่สมควรเก็บนะครับ เราก็ปล่อยออกไปนะครับ เราตกได้ก็ จะได้แค่เลเวลก็พอนะครับ เมื่อตกได้แล้วเราก็ปล่อยไปนะครับ นี่ครับ เข้าแล้วครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูนะครับว่า ไซส์จะใหญ่จริงไหมนะครับ ก็มีการยื้อกันนานพอสมควรนะครับ ขนาดนั่งเรือนะครับทุกคน ดูครับ ดูเห็นหลังไหมครับ ผมคิดว่าจะได้แล้วครับนี่ ยังนะครับ เขามีแรงสู้อีกนะครับ สมเป็นเตอร์เจียนจริงๆเนาะ เตอร์เจียนก็แบบนี้ครับ ผมตกที่บ่อเลเวล เท่าไหร่นะ เบลบ่อเลเวลสามสิบสี่นะครับ ก็จะมีปลาสเตอร์เจียนอยู่ตรงนั้นนะครับ ปลาสเตอร์เจียนเวลาเข้ามาจะสิบเมตรทีไรมีแรงฮึดออกไปทุกทีนะครับ นี่ครับ เราก็ต้องล่อให้เขาเหนื่อยนะครับ ล่อให้เขาหมดแรงก่อนนะครับ ดูครับ จะเข้าแล้วนะเมื่อกี้นี่ครับ ทีห้าหกเมตรนะครับ ออกไปอีกแล้วครับ ท่าทาง เราต้องทำให้เขาเหนื่อยนะครับ เราก็ต้อง วัด ให้สูงสูงนะครับ ยกหน้าขึ้นด้วย นี่นะครับ ยกหน้าช่วยเลยนะครับ นี่ครับ ยื้อกันพอสมควรนะครับนี่ครับ เอาสิจะมาหรือไม่มาวะ ดูครับ เราจะไม่วางทุ่นเรือนะครับ เราจะไม่วางทุ่นนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นมาแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว มาสิครับมาสิ ออกไปอีกแล้วมันจะเข้าตอนไหนวะเนี่ย ดูมามาแล้ว มาสักทีโอ้โห กว่าจะลุ้นได้นะครับทุกคน ดูครับ หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลนะครับโอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ Sturgeon Leviathan หากเพื่อนๆที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ก็ขอลาทุกคนด้วยคำว่าขอบพระคุณครับ